คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel วันนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมไปวิเคราะห์เลขท้ายสองตัวบนออกบ่อยวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับท่านผู้ชมครับเลขท้ายสองตัวบนหรือว่าท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งแอดก็จะใช้ข้อมูลยี่สิบงวดที่ผ่านมานะครับเราไปวิเคราะห์กันว่าตัวเลขชุดไหนตัวไหน ออกบ่อยในวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานะครับเราก็จะสรุปวิเคราะห์ได้เลขเด่นเลขเด็ดคู่เด็ดคู่เด่นในการเสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้นะครับเราไปดูข้อมูลกันครับท่านผู้ชมครับแอดได้ทำข้อมูลมา เลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบงวดนะครับหรือว่าท้ายสองตัวบนนะครับเราไปดูกันครับว่าคู่ไหนชุดไหนมาบ่อยแล้วเราจะไปวิเคราะห์กันนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หกหนึ่ง นะครับท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่ง หก ปี หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ด ปี หกศูนย์ สามศูนย์ ปี ห้าเก้า สองห้า ปี ห้าแปด แปดหนึ่ง ปี ห้าเจ็ด เก้าแปด ปี ห้าหก แปดเก้า ปี ห้าห้า สองเจ็ด ปี ห้าสี่ เจ็ดศูนย์ ปี ห้าสาม เจ็ดสี่ ปี ห้าสอง หกหนึ่ง ปี ห้าหนึ่ง เจ็ดห้า ปี ห้าศูนย์ เก้าสาม ปี สี่เก้า ห้าศูนย์ ปี สี่แปด เก้าสาม ปี สี่เจ็ด สี่สี่ ปี สี่หก หกหก ปี สี่ห้า สี่เก้า ปี สี่สี่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ปี สี่สาม หกหนึ่ง ครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นข้อมูลสถิตินะครับยี่สิบงวดที่ผ่านมายี่สิบปีที่ผ่านมาเราจะไปวิเคราะห์กันนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับเลขตัวไหน มาบ่อยในหลักสิบในหลักหน่วยแล้วก็เราจะไปจับคู่กันนะครับ ไปวิเคราะห์พร้อมกันเลยครับท่านผู้ชมครับหรือว่าท่านผู้ชมจะใช้ข้อมูลตรงนี้นะครับไปวิเคราะห์เป็นแนวทางของท่านผู้ชมเองก็ได้นะครับเพราะว่าข้อมูลก็ตรงกันครับ ยี่สิบงวดเหมือนกันนะครับไปดูครับท่านผู้ชมครับไม่ให้เสียเวลาแอดก็ได้สรุปมาแล้วนะครับ เลขตัวไหนที่มาบ่อยนะครับมารวมในหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับนี่ครับแอดทำมาให้ท่านผู้ชม เรียบร้อยนะครับจะได้ไปแบบรวดเร็วนะครับนี่ครับมารวมนะครับมาในหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยทั้งหมดทั้งมวลยี่สิบงวดนะครับว่าตัวไหนจะมาตัวไหนไม่มานะครับเลขศูนย์มาสามครั้งเลขหนึ่งมาเจ็ดครั้งเลขสองมาสองครั้งเลขสามมาสามครั้งเลขสี่มาสี่ครั้ง เลขห้ามาสามครั้งเลขหกมาห้าครั้งเลขเจ็ดมาห้าครั้งเลขแปดมาสามครั้ง เลขเก้ามาห้าครั้งครับท่านผู้ชมครับยี่สิบงวดนะครับแต่ละเลขแต่ละตัวก็มาไม่เท่ากันนะครับมาเยอะมาน้อยนะครับเราก็จะได้สรุปนะครับที่มารวมเด่นๆเลยก็เป็นเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งในยี่สิบงวดเลขหนึ่งวิ่งเข้ามาเจ็ดงวดนะครับแล้วก็รองลงมาครับได้แก่เลขหกเลขเจ็ดเลขเก้าเลขสี่นะครับ เลขหกนะครับเลขเจ็ดเลขเก้านะครับเลขสี่นะครับมาห้าครั้งห้าครั้งห้าครั้งแล้วก็สี่ครั้งนะครับรองลงมาชุดต่อมานะครับเลขศูนย์เลขสามเลขห้าเลขแปดนะครับมาสามครั้งครับศูนย์ สาม ห้า แปดครับยี่สิบงวดมาสามครั้งนะครับมาสามครั้ง ทั้งหมดทั้งมวลยี่สิบงวดนะครับต่อไปครับเราจะไปดูว่าทั้งกลุ่มเด่นกลุ่มรองตรงนี้นะครับตัวไหนจะมาในหลักสิบนะครับเราจะไปแยกหลักกันเลยนะครับเพื่อความชัดเจน มาในหลักสิบครับนี่ครับเราจะเห็นทันทีนะครับความแตกต่างนะครับ ตัวไหนมาเยอะตัวไหนไม่มาเลยนะครับมาในหลักสิบครับท่านผู้ชมครับเลขศูนย์ไม่มาสักครั้งนะครับเลขหนึ่งสองครั้งเลขสองสองครั้งเลขสามหนึ่งครั้ง เลขสี่สองครั้งเลขห้าหนึ่งครั้งเลขหกสี่ครั้งเลขเจ็ดสามครั้งเลขแปดสองครั้งเลขเก้าสามครั้งครับท่านผู้ชมครับเราก็จะได้เลขเด่นที่วิ่งมาในหลักสิบนะครับท่านผู้ชมครับเน้นหลักสิบ ท้ายสองตัวบนหรือว่าท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับเราก็จะได้เลขเด่นหกนะครับ หกนี่ครับวิ่งมาสี่ครั้งนะครับในหลักสิบยี่สิบงวดนะครับเลขรองเราได้เลขเจ็ดเลขเก้านะครับ เลขเจ็ดกับเลขเก้ามาสามครั้งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับเลขศูนย์ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขดับนะครับยี่สิบงวดยี่สิบครั้งนะครับเลขศูนย์ไม่วิ่งมาในหลักสิบนะครับไม่มาสักครั้งนะครับยี่สิบปีที่ผ่านมาเลขศูนย์ไม่วิ่งมาในหลักสิบนะครับท่านผู้ชมก็อย่าเผลอจับไปวางนะครับ นี่ครับมีโอกาสนะครับที่จะไม่ถูกเยอะนะครับ เลขศูนย์ไม่มาในหลักสิบเลยนะครับ เด่นหกรองเจ็ดเก้าในหลักสิบดับศูนย์ครับต่อไปครับท่านผู้ชมครับเราจะไปดูกันว่าเลขตัวไหนจะมาในหลักหน่วยกันบ้างนะครับนี่ครับแอดก็ได้ทำข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับมาในหลักหน่วยครับไปดูกันได้เลยครับเลขศูนย์วิ่งมาสามครั้งเลขหนึ่งวิ่งมาห้าครั้งเลขสองวิ่งมาศูนย์ครั้งเลขสามวิ่งมาสองครั้งเลขสี่วิ่งมาสองครั้ง เลขห้าวิ่งมาสองครั้งเลขหกวิ่งมาหนึ่งครั้งเลขเจ็ดวิ่งมาสองครั้งเลขแปดวิ่งมาหนึ่งครั้งเลขเก้าวิ่งมาสองครั้งครับท่านผู้ชมครับสังเกตดีๆนะครับจะมีทั้งมาเยอะแล้วก็มาบ่อยแล้วก็ไม่มาเลยนะครับเราก็จะได้เลขเด่นนะครับเลขเด่นเป็นเลขหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเลขรองจะเป็นเลขศูนย์นะครับมาสามครั้งนะครับเลขหนึ่งนี่มาห้าครั้งนะครับทั้งหมดทั้งมวลยี่สิบงวด วิ่งมาในหลักหน่วยห้าครั้งเลขศูนย์ สามครั้งครับแต่ที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับ มีเลขดับเข้ามาอีกแล้วนะครับเลขดับในหลักหน่วยครับ เป็นเลขสองนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอย่าเผลอ จับเลขสองไปวางในหลักหน่วยนะครับ ท้ายสองตัวบนหรือว่าท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับเราได้เลขดับมาแล้วนะครับแล้วก็ได้เลขเด่นในหลักหน่วยคือหนึ่ง แล้วก็เลขรองศูนย์นะครับเลขดับสองครับเราได้ทั้งเลขเด่นเลขดับกันแล้วนะครับต่อไปครับท่านผู้ชมครับเราก็จะไปจับคู่เด่นนะครับคู่เด่นท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งออกบ่อยทุกวันที่หนึ่งนะครับที่ผ่านมายี่สิบงวดเนตก็ได้สรุปมาให้แล้วนะครับ จับคู่เด่นท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งออกบ่อยวันที่หนึ่งมิถุนายน เราก็ได้ตามหลักนะครับเมื่อตะกี้เราสรุปหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยมาแล้วนะครับหลักสิบที่เราได้เลขเด่นหกรองเจ็ดเลขเก้าแล้วก็หลักหน่วยเราได้หนึ่งแล้วก็ศูนย์นะครับส่วนข้างล่างนี้นะครับเป็นเลขดับนะครับ เลขดับศูนย์นะครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยดับสองนะครับแดงๆตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจดไว้เลยครับ ศูนย์กับสองนะครับ ดับไม่มาเลยนะครับยี่สิบงวดเราไปจับคู่เด่นกันนะครับตามหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับเราก็จะได้คู่เด่นนะครับในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้นะครับท้ายสองตัวบนหรือว่าท้ายรางวัลที่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับได้คู่เด่นหกหนึ่ง หกศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ครับท่านผู้ชมครับ ชุดเด่นๆมีแค่หกชุดนะครับแคบๆครับท่านผู้ชมครับจับตามหลักเลยนะครับหลักสิบ หก เจ็ด เก้านะครับหลักหน่วย หนึ่งแล้วก็ศูนย์ครับได้หกชุดเท่านั้นนะครับแต่ชุดเด่นที่เด่นๆนะครับท่านผู้ชมครับแอดยกให้เป็นหกหนึ่งนะครับหกหนึ่งตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นเลขเด่นของแต่ละหลักนะครับ หกหนึ่ง นี่ครับ แอดยกให้หกหนึ่งเป็นตัวเด่นนะครับเพราะว่าหลักสิบก็หกมาเด่นแล้วก็หลักหน่วยหนึ่งก็เป็นเลขเด่นนะครับหกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับรองลงไปก็ตามนั้นนะครับถือว่าแคบมากครับงวดนี้ครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับในการเสี่ยงโชค ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้นะครับแอดก็ทำสถิติมานะครับเพื่อเราจะได้ มีโชคร่วมกันนะครับในงวดที่จะถึงนี้ก็ได้นะครับก็วิเคราะห์ตามสถิตินะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมจะใช้สถิติตรงนี้นะครับไปวิเคราะห์เป็นแนวทางของท่านผู้ชมก็ได้นะครับเพราะว่าสถิติหวยออกก็เหมือนกันหมดนะครับแต่การวิเคราะห์อาจจะไม่เหมือนกันนะครับอาจจะมีวิธีวิเคราะห์ของแต่ละคนแตกต่างกันไปนะครับแต่สำหรับแอดก็จะวิเคราะห์ตามสถิติยี่สิบงวด แล้วก็มาวิเคราะห์จับหาเลขเด่นแล้วก็เลขดับแล้วก็ชุดเด่นนะครับท่านผู้ชมครับมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับ ท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจงโชคดีมีชัยไปกับเลขคู่เด่นท้ายสองตัวบน หกหนึ่ง หกศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ ทุกทุกท่านทุกทุกคนเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปรักทุกท่านครับขอบคุณครับ